นี่ก็ช่องจัดจ้านะครับ ผมจัดนะครับ น้องจ้าเอาอีกแล้ว หายไปไหนไม่รู้ครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆเห็นไหมครับ ทิ้งให้ผมมาปฏิบัติหน้าที่เหมือนก่อนอีกนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเหมากล้วยทอด ไม่ใช่กล้วยทอดธรรมดานะครับ กล้วยทอดโบราณครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เอ่อสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับเย็นเป็นสุขนะลูก
ครับผมครับกล้วยทอดขายยังไงเหรอครับ
โอ้ โอ้โห กูทอด
ครับ
ได้ได้เดี๋ยวแม่ซื้อ
เหมาหมดเลยครับ
โอ้ดีมาก สี่ เจ็ด สี่ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ
อยู่ปสี่เหรอ
ปปสี่ครับสอบเสร็จแล้วเดี๋ยวพฤษภาก็
อ้าวนี่ยี่สิบครับถุงละยี่นะ
ครับ ครับ ยายครับ ว่าแต่ช่วงเสาร์อาทิตย์ขายดีไหมครับ